ครับ พาทุกท่านเดินชมบรรยากาศยามเช้าครับผม นี่ครับ พ่อใหญ่เราก็มาหดสวนแต่เช้าเลย <laughs> นอนอยู่พี้ครับ ยามมื้อเช้าตื่นตั้งแต่ตี 2 ไปกรีดยางเนาะ <coughs> นี่ครับ สวนผัก โอ้ บักเขือเทศ บักพริก งามเนาะ พริกไหม ว้า นี่ โอ้ นี่พริก พริกก้นสั้นเขาเอิ้นเนาะ แต่ว่าอีกอย่างก็พริกเรียก ถ้าคนไทยก็เรียกพริกชี้ฟ้า บ้านเฮาเอิ้นพริกก้นสั้น นี่ครับ นานผัก พ่อใหญ่เราหดผัก ซุมนั้นคือสิแม่นเก็บหมดแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะนี่ ปลูกหอม ผักกาด โอ้ อาจารย์ยอดมาแล้ว อาจารย์ยอด หลวงพ่อ หลวงพ่อนี่เป็นแฟนอาจารย์ยอดบ่ FC อาจารย์ยอดบ่นี่ โอ้ นี่ผักกาดกอนี่คือบ่เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ไอ้พวกนี้มันต้องเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ คั้นส้มบ่ เขาเอิ้นผักกาดหยังครับ เขียวปี เอาไปคั้นส้มครับพวกนี้ บรรยากาศ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งน้ำสางครับ <laughs> นี่ครับ น้ำสาครับ น้ำสาง น้ำสาง บ้านภาษาอีสานเขาเอิ้นน้ำสาง โอ้ ยังลึกอะ ลึกนะนี่นะ น้ำนี่ใสปิ๊งเลย นี่ก็ได้น้ำตรงนี้แหละครับ ไว้กินไว้ใช้ ไม่ถึงกับกิน ไว้ใช้ ไว้อาบ ผักกาด ผักกาด นานผักกาด
รดน้ำไปขุดคาออก เพื่อรถพาเขาทั้งนี้
เศรษฐกิจพอเพียง ที่จริงเลย ถ้าถอยเข้าทางนี้เทนี่ก็เทได้เด้นี่
นู่นก็เทมาจากนู่นเลยนู่นน่ะ
ครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราเคลียร์ออกก่อน เดี๋ยวให้ตาแกเคลียร์ออกบ่ล่ะพ่อใหญ่ อู้ บักจกสิหักครับ บ่มีสะแลงบ่ โอ้ย อันตราย บักจกมันสิหัก เพราะว่าดิน
เอาเสียมผมอ่ะ
ดินมันเกาะ ต้องเอาเสียมแซะมาแซะ เพราะว่าเสียมรถดำอยู่พุ้น อยู่กลางเดินหมด <laughs> จะถมนี่ให้เต็มครับ เดี๋ยวแมคโครก็มาโยน โยน โยน นี่ของแท้เลยแล้วนี่
มันดีกว่า
ด้ามแป๊บยังแข็งเลยนี่
เสียโอมันไส้เหรอ ยังไงยังไงมาก็แค่หักหมด
<laughs> ยังหนักเลยเด้อนี่ ขึ้นว่าพ่อใหญ่ เอาขึ้นแล้ว
ดินจะได้เป็นแผ่นดีแท้
อู้ มันบ่ยอมหลุดเลย ต้องจับตั้งขึ้นแล้วก็แซะดินเนาะ ตรงกลางเนาะ
โอ้ แต่เขามาเอาปลากัน เข้ามาทั้งคืนเลยเนาะ
โอ้ บัวเลย
เนี่ยนะ เออ
คนเต็มสันเขื่อนเลย
เมื่อคืนนี้ผมเห็นไฟเต็มเลยนะพี่ ผมก็ว่าไม่รู้เขาทำอะไรกันวะ
มาเหมือนงานวัดอะ เต็มสันเขื่อนอะ
<laughs>
โอ้ คนเยอะจริง
ปลาขอนเนี่ยเขามาสอนนะมั้ง สอนปลาขาวของไป
เมื่อตอนกลางวันเมื่อวานเนี่ยพ่อใหญ่ เต็มเลยคน
ไม่ เขาได้ชะโดกันเยอะนะ
เหรอ
คนหนึ่งหลายตัว
น้องชะโดด้วยน้อง
น้องชะโดเลยดิ
มันตีเบ็ดตียังแล้วเลย คนละ 5-6 โล
โอ้ นู่นเขาจอดนอนนู่นเลยนะพี่ บนสันเขื่อนนู่นน่ะ น้ำมันลดเนาะ คนก็หาแล้ว น้ำมันหมด โอ้ แก้วมังกรเสียดายเด้นี่
เก็บหัวจากหัวบ่ได้เพราะว่าเห็น
บ่ เดี๋ยวก็ได้ย้ายอีกคือเก่าติ เก็บใส่รถอีแต๊กก่อนครับ ให้อีแต๊กเอาไปวางไว้พี้ละ ทางสวนพี้ก่อน ท่อพญานาคมื้อนี้เด้อ ยังเอาเนี่ยเงากระเจียวบ่นี่ ซุมื้อนี้หากินยากแล้ว คันบ่แม่นหนามันอีหลี นี่ครับ หลังจากทำกับข้าวเสร็จครับ ก็ไม่มีอะไรครับกับข้าววันนี้ เดี๋ยวยำปลากระป๋องแค่นั้นแหละ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอน้องๆ มา อันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้ว ผักก็รอแค่ปรุง ล้างถ้วยแล้ว ก็คือนี่ก็หน้าที่ตอนเช้าๆ เพราะว่าเรื่องหุงข้าวนี่ เดี๋ยวถ้าให้ผมหุงนี่ได้เป็นข้าวต้มแน่นอน หาอะไร หาที่ตากผ้าบ่
ต้องไปตากลากทางนู่นนะ แต่ทางโค้งนั่นฝุ่น
ขึ้นขับเลยเร็ว วันนี้นั่งอยู่กับพ่อนะเด้อทั้งวันเลย วันนี้อยู่หน้ารถกับพ่อเลยเด้อ นี่แหละเด็ก นี่แหละเด็กปั้น <laughs> เด็กปั้นเลยกล้องชิดซ้ายเลยเนี่ย เดี๋ยว สตาร์ทเครื่อง ยกดำก่อนครับ จะเติมน้ำมันครับผม เมื่อวานนี้ จัดไปเยอะจัดเที่ยว <laughs> น้ำมันเกือบหมดเลย นี่น้ำมันซื้อไว้แล้วครับ ฟุบ ยกเลยทีนี้มันก็จะขึ้น เอา ไม่ขึ้นซะแล้ว
เราเอาก่อนข้าวถ้าหิวข้าวตอนไหนเราก็จอดเลยเด้อ
ครับ
เอาก่อนข้าว
ผมทำไว้แล้วพี่ใครหิวก็ลงมากินแค่นั้นแหละ
หิวก็กินเลย
ครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันครับ เอ้ย โอ้ย โอ้โหนอนยังไม่ตื่น แมคโครสตาร์ทเครื่องแล้วเว้ยไอ้หนู <laughs> โอ้มันเปิดพัดลมทั้งคืนเลยดูดิ นึกว่าเข้าห้องน้ำ จะต้อมครับ สายแล้วสายแล้ว เกียร์ปากทำงาน โอ้ เดี๋ยวยกดำก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เมื่อวานดูดิ ดิ้นดิ้น ดิ้นจน ดินขึ้นมาอยู่บนถังน้ำมัน เราจะเติมน้ำมันละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ พร้อมแล้วพร้อมลุยพร้อมรบ